อัปเดตสต็อกกระบะกันอีกหนึ่งคันนะคะรถเข้าใหม่ลงกันรัวๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็นเจ้า Toyota Revo ค่ะได้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ตัว G นะคะได้เป็น Rocco เลยนะคะพี่ๆรถปี สองพันสิบเก้า ตัวรถนะคะได้เป็นสีเทาสวยๆแบบนี้เดิมๆจากโรงงานเลยไฟหน้านะคะมีออปชันด้านหน้ามีอะไรบ้างไปดูกันเลยนะคะไฟหน้านะคะจะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะไฟ daytime running light อยู่ในโคมเดียวกันเลยนะคะพี่ๆมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้นะคะมีคิ้วได้เป็นแบบโครเมียมเลยนะคะพี่ๆนี่สำหรับตรงนี้นะได้เป็นแบบโครเมียมสีเทาเลยนะ นี่สวยๆเลยมาพร้อมกับกระจังด้านหน้าแบบเกล็ดปลานะคะโลโก้ โตโยต้านะคะได้เป็นแบบโครเมียมสวยๆเลยนะคะพี่ๆตัวนี้นะคะต้องย้ำเลยนะคะเป็นรถเข้าใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพยังไม่ได้ทำการ ขัดล้างอะไรเลยนะคะพี่ๆสวย ยังไม่ได้ขัดล้างคือสวยขนาดนี้แล้วนะคะไม่ต้องนึกถึงสภาพหลังขัดล้างเลยนะว่ามันจะใหม่ขนาดไหนนะตัวล้อนะคะได้เป็นตัวล้อแม็กนะโครงสร้างเดิมหมดเลยนะไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำแน่นอนนะให้ดูโครงสร้างเข้าใหม่กันชัดๆเลยนะคะพี่ๆให้ดูโครงสร้างเข้าใหม่กันชัดๆเลยนะคะยังไม่ได้ดัดแปลงอะไรทั้งนั้นเลยนะ ไม่ได้ดัดแปลงอะไรทั้งนั้นเลยนะคะสำหรับคันนี้ เจ้าของเดิมคือดูแลดีสุดๆเลยนะคะ นี่กระจกด้านหน้านะ ได้เป็นกระจกพับปรับไฟฟ้านะคะมีไฟเลี้ยว แอล อี ดี เป็นเส้นๆแบบนี้มาให้เลยนะพี่ นี่ มือเปิดนะคะได้เป็นสีดำตัดกับตัวรถสีเทานะตัวนี้เป็นแคปนะตัวนี้ได้เป็นแคปสี่ประตูเลยนี่ สวยๆเลยสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ใครที่กำลังตามหากระบะนะคะเรามีให้เลือกเป็นโกดังเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะภายในนะคะก็จะเป็นสีดำนะคะเบาะได้เป็นเบาะผ้านะเบาะได้เป็นเบาะผ้าตึงๆเลยนะคะไม่มีรอยฉีกขาดรอยย่นเลยพวงมาลัยในส่วนของตัวพวงมาลัยนะคะจะได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะสามารถควบคุมเครื่องเสียงนะคะโทรเข้าโทรออกจากตัวพวงมาลัยได้เลยแล้วก็จอทัชสกรีนนะคะได้เป็น จอวิทยุเดิมจากโรงงานค่ะได้เป็นจอแบบทัชสกรีนนะคะพี่ๆเกียร์ได้เป็นแบบออโต้นะเบรก เบรกมือตัวนี้ได้เป็นแบบธรรมดานะคะแล้วก็เกียร์ได้เป็นแบบออโต้นะแอร์สามารถแยกอุณหภูมิซ้ายขวานะคะ เป็นแอร์ dual zone นะคะพี่ๆสำหรับคันนี้นะคะไมล์วิ่งไปแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่าโลเท่านั้นเลยนะคะไมล์แท้ไมล์เดิมนะไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะไม่มีปรับกรอไมล์แน่นอนนะคะพี่ๆนี่ น็อตเดิมๆเลย น็อตเดิมๆจากโรงงานนะคะอยู่ครบทุกจุดเลยนะนี่ ไม่เคยไขนะไม่เคยไขไม่เคยโดนเครื่องมือเลยนะคะสำหรับคันนี้คือสวยสุดๆเลยนะ สวยสุดๆเลยนะ นี่ น็อตนะคะไม่เคยไขแน่นอนนะจ๊ะ หัวไม่มีถลอกแน่นอนนะคะสวยๆแบบนี้เลยสติกเกอร์นะคะอยู่ครบ อยู่ครบหมดเลยนะนี่ อยู่ครบหมดเลยนะ สวยๆเลยนะพี่นี่สัก เห็นไหม แม็กอาร์ตเดิมนะอยู่ครบหมดเลยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำแน่นอนนะคะโครงสร้างเดิมแท้แน่นอนนะจ๊ะสำหรับคันนี้นะคะราคาดีนะคะมีคันเดียวนะจ๊ะพี่ๆมีให้เลือกเป็นโกดังเลยนะคะก็ว่าได้เลยสำหรับใครที่กำลังตามหากระบะไว้ใช้งานนะคะหรือว่าขนของขนคนนะคะขนได้หมดเลยนะคะเรามีให้เลือกเป็นโกดังเลยนะคะ กระจกแท้นะคะจาก Toyota นะ กระจกแท้จาก Toyota นะคะนี่ สวยๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับใครที่กำลังตามหากระบะนะคะไว้ใช้งานนะคะหรือไว้เที่ยวสงกรานต์นะคะ รีบติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่ๆสำหรับไฟท้ายนะคะได้เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะมาพร้อมกับกล้องมองหลังติดตัวรถที่มีมาให้เรียบร้อยเลยนะคะสวยๆเลยตอบโจทย์สุดๆเลยนะคะ นี่ไฟเบรกดวงที่สามมีไปให้นะคะ นี่โลโก้ Toyota นะได้เป็นแบบโครเมียมนะนี่ เห็นไหมเป็นแบบโครเมียมหมดเลยนะคะพี่ๆไฟได้โคมใสๆแบบนี้เลยในส่วนของแม็กไลเนอร์นะคะไม่มีรอยถลอกแน่นอนนะคะไม่มีรอยถลอกแน่นอนนะสภาพคือสวยสุดๆเลยนะคะพี่ๆแม็กไลเนอร์คือใหม่มากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ตอบโจทย์สุดๆเลยนะคะพี่ๆรถปี สองพันสิบเก้า นะคะได้สภาพนี้ถือว่าโอเคสุดๆเลยนะพี่ไมล์แค่แสนห้า ไมล์แสนห้าเท่านั้นเลยนะคะ โดยรอบคือสวยสุดๆเลยนะคะถ้าบอกราคาคือจึ้งแน่นอนนะจ๊ะ ราคาไม่แรงเลยนะคะพี่ๆราคาดีมากๆเลยนะคะสำหรับในส่วนของตัวเครื่องนะคะได้เป็นตัวห้องเครื่องที่ใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะสภาพคือดีสุดๆเลยนะคะนี่ อยู่ครบหมดเลยนะคะจุดแต้มสีโรงงานนะคะอยู่ครบทุกอย่างเลยนะคะพี่ๆมาดูกันชัดๆเลยนะคะ อันนี้ต้องแจ้งอีกทีนะว่ายังไม่ได้ปรับสภาพนะยังไม่ได้ทำการล้างอะไรเลยนะคะพี่ๆ ราคานะคะอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเลยนะคะเครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ เก้าพัน ปลายหมื่นต้นๆนะคะพี่ๆสำหรับคันนี้นะ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะได้รถปี สองพันสิบเก้า ไมล์แค่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่าโลนะคะหากพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะรีบติดต่อกันได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า แปด สี่ ห้า ห้า หนึ่ง สาม นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะฝากกดติดตามด้วยนะคะมีคลิปอะไรนะคะจะได้ไม่ขาดตอนนะคะพี่ๆสำหรับตอนนี้นะคะหมดเวลาลงแล้วนะคะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ